Hey, man, the the fuck you mean you ain't heard no fucking?
How, how come all this conversation me, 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 me? How come all your ladies they want me, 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 me?
ฮัลโหลทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะเป็นคลิป Get Ready with me นะคะ เราก็จะพาไปช้อปปิ้ง Black Friday ด้วยทุกคนไม่มีสปอนเซอร์นะ เราจะมาเริ่ม Get Ready with me กันเลยนะคะ ซึ่งนี่ไปล้างหน้ามาแล้ว ถ่าย vlog ให้เพื่อนๆหายคิดถึงแบบว่าคิดถึง feel เมื่อก่อนเนาะทั้ง Get Ready ทั้งออกไปเที่ยวอะไรเงี้ยครีมที่มี่ใช้ก็ครีมง่ายๆนะคะ Brightening and Smoothing วิตามินซีของ Boots อะตัวเนี้ยมี่รู้สึกว่า หน้ามันฉ่ำดีนะคะ ก็จะแต่งง่ายๆเลยวันนี้เพราะว่ารอยสิวเยอะก็แค่อยากให้รอยสิวหายไป ช่วงนี้แบบว่ามกรจมนะจ๊ะง่ายๆนะคะ วันนี้ก็จะใช้ของใหม่ด้วยนะ ของใหม่วันนี้จะเป็นนี่ค่ะ cushion อันนี้ Laneige Neo Cushion นะ เบอร์ ยี่สิบเอ็ดโอ้ยตลับน่ารักมาก ยังไม่ได้ใช้เลยใช้พร้อมทุกคน เพราะว่าจริงๆแล้วอะก็ใช้ cushion เดิมๆมาตลอดนะคะ ยังไม่ได้เปิดใหม่จนกว่ามันจะหมดนั่นแหละ ที่เนื้อ cushion เขาจะเป็นแบบรูๆนิดนึงอะ ทุกคนจะเห็นไหมอะ เออต้องไปลองดูของจริงอะ อืม ลงทั่วหน้านะคะเออลงครึ่งหน้าให้ดูก่อนแล้วกัน light นะ จะไม่ได้แบบว่าแน่นถึงขั้นแบบ full coverage ขนาดนั้นนะคะ น่าจะปรับสีผิวให้เท่ากัน แล้วก็กลบรอยสิวให้นิดหน่อยนะอาคางที่มีรอยลองดู จางลงแต่ว่าก็ไม่ได้แบบมิดขนาดนั้นยังต้องใช้คอนซีลเลอร์อยู่ ถ้าให้พูดตรงๆนะ มี่ว่าในเบอร์ ยี่สิบเอ็ด ของเขาเนี่ยจะมีความติดชมพูนะคะ หรือแบบขาวกว่าของยี่ห้อ The Face Shop สำหรับมี่นะ ก็ไม่ได้ใช้นานนะคะ ก็รู้สึกได้ว่าทุกคนจะเห็นว่ามันทำให้ผิวขาวขึ้นแบบ tone up เรามาดูว่าวิธีไหนจะช่วยน้องให้ขาวน้อยลง หรือว่าน้องยังไม่เซ็ตตัวหรือเปล่า เดี๋ยวรอดูน้องเซ็ตตัวนะคะ ใช้คอนซีลเลอร์นิดนึงเพราะว่าหน้าเป็นสิว คอนซีลเลอร์นี่จะไม่ได้เปลี่ยนเลยเพราะว่าจริงๆมันไม่ใช่คอนซีลเลอร์ควรจะเห็นว่ามันเป็น Apple Foundation ของ Kat Von D นะคะ คือมันดีมากในการใช้เป็นคอนซีลเลอร์มันแน่น วันนี้เราจะไม่ได้แบบว่าแต่งหน้าจ๋าขนาดนั้นนะคะ ก็มาลองของใหม่แหละ แล้วก็ get ready ไปซื้อของกับทุกคนพร้อมกัน หน้าก็จะประมาณนี้นะคะ ใช้ร่วมคอนซีลเลอร์แล้วโอเคนะ มีโอเค แล้วก็แป้งที่เราจะใช้คือตัวนี้นะคะ Eclipse ตัวนี้เป็น oil cut อะเป็นแบบสีขาวนะ มันจะมีตลับสีชมพูสีขาว ตัวนี้จะไม่มีสีคุมมันก็โอเค ซับระหว่างวันแล้วคือแบบหน้า matte ดี ช่วงนี้แบบชอบหน้า matte นะคะ มอไซค์ ปุ๊บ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 ไปนะ แต่ว่าเนี่ยมันเริ่มเซ็ตตัวแล้วเห็นปะมันเริ่ม matte ปุ๊บมันก็ไม่ได้ขาวมาก โอเค ประมาณนี้นะคะ จริงๆเขามีพัฟมานะ ต่อไปก็จะเป็น contour ที่ เอ้ย bronzer หรืออะไร ไม่รู้เขาเรียกอะไร เขาเรียกตัวเองว่าอะไรอะ shading Eclipse ตัวเดิมนะคะ สี Ginger ลง เพื่อไม่ให้หน้ามันลอยนะคะ จมูกด้วยจมูกเนี่ยเราเจอเทคนิคใหม่นะคะในการใช้แปรงพุ่มเนี่ยแหละบีบให้แบนอย่างนี้อ่าแล้วก็ปาดลงไปนะคะวาดเป็นรูปจมูกตรงนี้นะปลายจมูกตืดนะ เอาเป็นว่าทำแค่ปลายจมูกนะคะ นี่ blush on ราคาถูกยี่ห้อนาลีอะไรสักอย่างซื้อในวัตสันอันนี้สีเบอร์สิบนะคะ My Girl อะไรสักอย่างน่ารักเราก็จะใช้เป็นแปรงเล็กนะคะ หน้าแก้มจนถึงใต้ตาตรงนี้อุ้ย ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะเบาๆจริงๆวันนี้กะจะไม่แต่งตาแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะเราก็จะใช้ palette ใหม่เหมือนกันนะตัวนี้ของเมลินดาน่ารักมากเลยซื้อจาก EVEANDBOY แล้วเก้าเก้าเองทุกคนดูสีข้างในก่อนร้อยเก้าเก้า แล้วลองใช้แล้วสีดีมากนะคะติดแบบไอตัวที่เป็น shimmer นี่คือแบบสุดปังวันนี้เราใช้สีเบาๆดีกว่าใช้สีพิซาชิโออันนี้อะลงไปเลยลงปกติเลย เขียนคิ้วก็ใช้ ใช้แบบฝุ่นนะมันจริงๆมันเป็นแบบเอาไว้ปั๊มเหม่งอะอันนี้ของจีโน่แมคเคร แปรงหัวคิ้วนิดนึง ทาปากเอ้ยจริงๆใต้ตาอยากเล่นอันนี้อีกอันนึงแต่ว่าเพิ่งซื้อแต่ทุกคนอาจจะมีแล้ว bling bling สีชื่อว่าเบอร์เบอร์เก้าเบอร์เก้า shimmer ทองทองอย่างนี้หน่อยหน่อยเสร็จแล้วง่ายมากชีวิตง่ายขึ้นไม่วาดออดอริยาอะไรขี้เกียจนั่นแหละทาปากกันดีกว่านะคะตอนนี้ติดใจเจ้าลิปซื้อมาใหม่เหมือนกันอันเล็กกันจิ๋วเดียวนี่ของ โฟร์ ยู ทู ป่ะชื่อรุ่น Harder นะคะเบอร์ห้าน่ารักมากแล้วมันทนมากทุกคนมีเพิ่งรู้ว่าลิปแต่มันเป็นลิป matte นะ อันนี้มาลองลิป matte ละรู้สึกว่าลิป matte รุ่นนี้เข้ากับหน้าเราสุดแล้วนะปกติจะเป็นคนอะปากแห้งแต่ว่าเออค่าลงลิปมันก่อนอันนี้ก็ ไหวอยู่น่ารักอะชอบ ชอบยี่ห้อนี้มีแบบแท่งใหญ่ปะวันนี้แต่งหน้าง่ายมากก็เดี๋ยวดึงเอาทรงนี้แหละดึงตรงนี้ออกมานิดนึงก็เดี๋ยวจะลองไปดูเพราะว่า เอช แอนด์ เอ็ม ก็มีแบบหนึ่งแถมหนึ่ง Eve and Boy ก็มีลดแบบถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะไรอย่างงี้ก็เลยเดี๋ยวจะลองไปดูเพราะว่าตอนนี้อยากย้อมผมสีหัวไม่เท่ากันนะคือเราอะคำว่าย้อมผมของเราอะคือแค่ย้อมให้มันสีเท่ากันนะจะไม่ได้แบบว่ากัดสีผมอะไรขนาดนั้นนะคะสีมันไม่เท่ากันจากที่เคยกัดมาฮะที่เห็นปะอ่อนเข้มอ่อนเข้ม แล้วเดี๋ยวเราจะไปงานอีกนะคะก็เลยเออเดี๋ยวหาแบบเป็นขย้ำขย้ำมาย้อมเองก็ได้อะไรเงี้ยจะไปดู Eve and Boy ซะหน่อยดึงตรงหูออกมานิดนึง ให้ดูแบบ อุ้ยไม่ได้ว่ะ พังนะคะเมื่อกี้เอาไว้ไปเจอกันเลยค่ะเราจะอ๋อนี่ไม่ได้ดูออฟฟิศเลยใช่ไหมข้างหลังก็คือรกมากนะคะไม่ต้องสนใจนะเสื้อ blazer ตัวเดิมนะคะกับเสื้อกล้าม crop แบบนี้ก็กางเกงนะคะตัวนี้ของ Top Pants น่ารักมากกางเกง Top Pants น่ารักมากดึงๆเออไปเราเดินทางกันดีกว่านะคะ go วันนี้ผู้ร่วมทริปของเราก็คือคุณภูรินั่นเอง
ไม่ใช่ผู้เริ่มทริปกูเป็นคนเริ่มทริป
คุณ อ้าวเหรอ Black Friday นะคะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปดูกันว่าที่ห้างเขามี
ช็อป Black Friday งบหนึ่งแสนบาท
ว้าว <laughs> งั้นขอชาแนลใบหนึ่ง
ใช่เนี่ยไม่มีที่แฟชั่นไอแลนด์
อ๋อเหรอโอเค
แล้วมันก็เกินแสนด้วย
ใช่แล้วมีแผนว่าตอนเย็นจะกินหมูย่างด้วยใช่ไหมเออเพิ่งมีกระทะใหม่นะคะเป็นสีสีอะไรนะไออันนั้นปะที่สั่งมาปะ
แต่ยังไม่ได้ใช้
ที่สั่งมาจากเกาหลียี่ห้อ
ซัมซุง
ซัมซุงนะคะ
แต่เตาเอ้ยกระทะไม่ใช่ซัมซุง
เฮ้ยเหมือนเราเคยถ่าย vlog ที่มีอันนั้นหรอปะนั่นแหละเดี๋ยววันนี้ก็มี plan ว่าจะแบบนั่งแคมปิ้งกันหน้าบ้านนะคะซึ่งตอนนี้เรากำลังจะไปแฟชั่นไอแลนด์นะทุกคนเราไม่ได้บอก ก็คือเราเพิ่งบุกเบิกว่ามันไม่ได้ไกลจากบ้านมากนะคะแล้วก็ข้างในก็มีร้านเยอะมากเพิ่งรู้ว่ามันแบบครบครันมากนะคะอยากได้อะไรก็มีหมดมี Eve and Boy เอช แอนด์ เอ็ม มีทุกอย่างอ่ะเออเดี๋ยวเราไปเจอกันที่แฟชั่นไอแลนด์เลยนะ Go ถึงแล้วทุกคนเออ รถติดนิดนึงแต่ว่าเรากำลังจะเดินเข้าห้างกันนะคะแต่ว่าไม่รู้เลยว่าจะไปร้านไหนก่อนอาจจะไป เอช แอนด์ เอ็ม ก่อนหรือเปล่าไปแย่งชิงไม่ได้ถ่ายข้างนอกนาน Go
อันนี้ไปตีกอล์ฟ
เออจริงก็คน
กางเกง
หนึ่งฟรีหนึ่งไม่แต่ก็คือมันก็ทุกอย่างนะมันบอกทุกชิ้น
มีเสื้อยืด
ทุกคนคือมันแถมทุกรุ่นทุกยี่ห้อเอ้ยทุกรุ่นทุกแบบนะคะที่แบบอยู่ในราวอะไรอย่างงี้ก็แถมนะถ้าสมมติว่าเป็นตัวที่แพงกว่าก็จะจ่ายตัวที่แพงกว่าก็แถมตัวที่ถูกกว่านึกออกใช่ปะคลิปนี้ออกไปก็ไม่มีแล้วขอไปดูของตัวเองก่อน ทุกคนนี่คือสิ่งที่เราจะลองนะคะเป็นกระโปรงน่ารักมากเดี๋ยวจะลองให้ดูนะแล้วก็เอากระเป๋าเข้ามาถือด้วยเพราะว่าดูมันเข้ากันหรือเปล่าแต่อันนี้คือชุดที่เราใส่อยู่นะคะปัจจุบันเดี๋ยวเราจะลองกระโปรงให้ดู เออซื้อตามสีมงคล <laughs> กี่ตัวเนี่ย
แปดตัวน่ะ
แปดตัวเหรอถามจริงแปดตัว
แปดตัว
ดูคิวก่อน
จะเอาอะไรปะ
ไม่อ่ะ ไม่เอาอ่ะตอนแรกไปลองกระโปรงตัวหนึ่งมันบางจนแบบเห็นกกนอ่ะบางมากเออเจ็ดเจ็ดเก้าเก้านะแปดร้อยอ่ะแต่แบบบางเห็น
ซื้อนิดเดียวเอง
ข้างในหมดเลยนักช็อปตัวจริงจ้า
นานๆซื้อที่ไง
อ๋อซื้อทีก็คือซื้อแม่งครบเจ็ดวันเจ็ดสีเลย
เจสี่
ทุกคนเรามา EVEANDBOY เราได้ลิปอันนี้นะคะ ของ โฟร์ทู ติดใจอันเมื่อเช้า แต่เขาบอกนี้เป็นรุ่นใหม่ เออ ได้มาเบอร์เบอร์สามนะคะ ทุกคนเราได้ของมาจาก EVEANDBOY นะคะ เดี๋ยวเรา นั่นแหละก็มีแค่ลิปกับยาย้อมผมส่วนเอิร์ธก็ เอช แอนด์ เอ็ม แล้วเมื่อกี้ไปโมจิมาได้อะไรไหม
ไม่ได้ ตอนแรกจะซื้ออะรถ
มันไม่ลดใช่ปะ แล้วนี่เราไปไหนต่อ
ไปดีแคทลอนอยากได้
ดีแคทลอน
อยากตั้งแคมป์หน้าบ้าน
ได้จัดไป ทุกคนเราซื้อหมูแล้วก็ซื้อผักต่างๆนะคะ ไปปิ้งย่างที่บ้าน ตอนนี้กำลังหาซอสมาหมักหมูอยู่ให้เกาหลีมากขึ้น แล้วมีก็แวะซื้อ <laughs> เหมือนตาบักปะแต่จริงๆไม่ใช่นะคะ
ก็มึงไม่มา
จริงๆมันคือ Dairy Queen ชอบกินช็อกโกแลตปั่น เดี๋ยวเราจะไปตั้งแคมป์กันหน้าบ้าน
กูยังอยู่แฟชั่นไอแลนด์เหมือนกัน
แล้วเมื่อกี้ก็ซื้อโต๊ะเป็นโต๊ะแบบโต๊ะแคมป์ในดีแคทลอนนะคะ
เออมากระลองมึงอ่ะแมน
เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าโต๊ะหน้าตาแบบไหนที่บ้านเลยละกัน
หมุนเพราะเราเราซื้อหมู
ภารกิจรู้เรื่องแล้วเย่ เดี๋ยวเราจะกลับไปหมักหมูแล้วก็กินหมูกันนะคะ ซึ่งวันนี้ก็คิดว่ามีสมาชิกน่าจะหลายคนในการถ่ายคลิป เจอกันที่บ้านนะคะเออเมื่อกี้เริ่มเปิดแบบนี้แหละโบราณแล้วเนาะ <laughs> เจอกันที่บ้านค่ะ ทุกคนเราหมักหมูนะคะ แล้วก็อันนี้รอละลายน้ำแข็งที่เหลือก็อยู่ในตู้เย็นอันนี้ก็คือเครื่องปรุงที่เอามานิดหน่อย เดี๋ยวเราจะพาไปดู setting ข้างนอกนะ ตอนที่แบบเก้าอี้มาอะไรแล้วโต๊ะเป็นยังไงเตาเป็นยังไงโอเค เดี๋ยวทิ้งไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ไปดูข้างนอกกันจ้าแดนนี่ก็คือ setting ของเรานะคะโอ้โหเก้าอี้แคมปิ้งนะ แล้วก็มีเก้าอี้เสริม ตรงนี้ก็จะเป็นหมูและเตาต่างๆ เธอเรามีไฟนะเว้ย ไฟ ring light นะคะ ดูดีดูบรรยากาศ แล้ววันนี้อากาศดีมากภูริลองนั่งเก้าอี้แคมป์ให้ดูหน่อย
อันนี้คือเต่าที่
เฮ้ย คือไม่มีพัดลมก็คือเลิศนะ แต่อันนี้มีพัดลมเสริมเข้ามาอีกก็คือเดี๋ยวเอาเพลงมาเปิดด้วย เป็นแบบ feel เกาวันนี้ feel เกานะคะโอ้แต่มีโคชูจังสีแดงอยู่ในตู้เย็น
เขาไม่เอามาจิ้มหมูกัน
อ้าวเหรอ เอาไว้ต้องทำอะไร แต่แดน
เราก็จะเริ่มดอก
ว้าว นั่ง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  นั่งเร็วตรงนี้มีที่วางแก้วด้วย นี่ซึ่งซื้อโต๊ะใหม่มาจากดีแคทลอนที่ไปไปแฟชั่นมา
ใช่
ปรับระดับความสูงได้ด้วย อันหนึ่งทำหมูกัน ว้าว จิ้มเกลือ เอาไม่เอาเกลือออกมาหรอแบบใส่ให้คนกินจิ้มเกลือเปล่า
นี่ไง ผสมให้แล้ว
ๆผสมอะไรทำทีลืม แต่เตามันก็จะดำไปเลยนะ โอ้ ควันก็ไปทางนู้นแทน
เลิศให้ต้นไม้แดกคาร์บอนอ๋อคาร์บอนตอนแบบคือต้นไม้ไม่เอานี่หรอ
ไฟ <laughs> ต้นไม้ก็ตายมาก อะไรอะไรมาคาร์บอน
นี่ไง กลับไม่
บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง อากาศดีไหม
เขาใหญ่
อากาศดีเนอะ โอเค มีคนตอบแล้วนะ
เฮ้ย
อุ้ย มีคนมา
ผลักมาเลย
ดันเข้ามาเลยค่ะ อุ้ย มีคนมา
แล้วมึงเจอกบนะมันมีกบ
แมวสวยมันมีกบอยู่ตรงนั้นนะระวัง